วันนี้ขอเสนอ Hiroki Miyazawa กัปตันและเพื่อนร่วมทีมของชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับ Hiroki Miyazawa นะครับเป็นนักฟุตบอลชาวญี่ปุ่น ปัจจุบันลงเล่นให้กับสโมสรฟุตบอล Hokkaido Consadole Sapporo มาตั้งแต่ปีคศ สองพันแปด เป็นต้นมา ข้อมูลส่วนตัวนะครับ เกิดวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า อายุ สามสิบเอ็ด ปี สถานที่เกิด คาเตะจังหวัดฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น Hiroki Miyazawa คือกัปตันทีมของคอนซาโดเล่ ซัปโปโร โดยตำแหน่งกองกลางตัวรุกรายนี้นะครับ เคยผ่านการลงเล่นทีมชาติในญี่ปุ่นในชุด ยู สิบเก้า ชิงแชมป์เอเชียมาตั้งแต่รอบคัดเลือกแล้ว โดยลงเล่นในเกมที่ทีมชาติไทยเอาชนะไป สามประตูต่อสอง ในสนามไทยญี่ปุ่นดินแดงในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันเจ็ด ในยุคที่ช้างศึกนั้นมีเกิกฤทธิ์ทวีการนำทัพแถมทำไปหนึ่งประตูในรอบสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มอีกด้วย ที่กลุ่ม เอ ชนะอิหร่าน สี่ประตูต่อสอง ในวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันแปด เป็นต้นมา โดยในฐานะกัปตันทีมตำแหน่งกองกลางแล้ว ซึ่งมักเล่นในพื้นที่ใกล้กันกับเจชนาธิป สรงกระสินธ์ และทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเป็นอย่างมากนะครับ ครั้งหนึ่งมิยาซาวะเคยออกปากแซวชนาธิปเอาไว้ว่าอาจจะมอบเบอร์สิบให้ในอนาคตเลยทีเดียว แต่ถ้าหากพูดถึงสไตล์การเล่นแล้วล่ะก็ หากเราเปรียบชนาธิปเป็นเมสซี่เจแล้ว มิยาซาวะก็คือซีเนดินซีดานแห่งเอเชียยังไงอย่างนั้น เพราะเขาคือจอมทัพเทคนิคสูงคนหนึ่งที่มีสไตล์การเล่นที่เรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยประสิทธิภาพสูงเป็นอย่างมาก มีความคิดสร้างสรรค์และสามารถบัญชาเกมรุกได้ดีมากๆ
จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับนักเตะเจลีกมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ติดตามกันอีกนะครับ ถ้าชอบกดถูกใจและกด Subscribe KARSAMKHA เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และพบกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ